แปด บทสวดธรรมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา พาราณสียังวิหารติอิสิปตเนมิคทาเย ตัตตะโขภควา ปัจจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิ ทเวเม ภิกขเว อันตาปัพพชิเตนะนะเสวิตัพพา โยจายังกาเมสุกามสุขัลลิกานุโยโค หีโนคัมโมโปชุชชะนิโก อนาริโย อะนัตถสัญหิโต โยจายังอันตริกะ อันตะกิละมถานุโยโค ทุกโข อนาริโย อนัตถสัญหิโต เอเตเต ภิกขเว อุโภ อันเตอนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคะเตนะอภิสัมพุทธา จักขุกรณีญาณกรณีอุปสัมมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ กตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคะเตนะอภิสัมพุทธา จักขุกรณีญาณกรณีอุปสัมมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อะยะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโคเสยยทิทัง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโว สัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อะยังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคะเตนะอภิสัมพุทธา จักขุกรณีญาณกรณีอุปสัมมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจัง ชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขัง โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยัมปิจฉังนะละ ภะติตัมปิทุกขังสังขิเตนะปัจจุปาทานขันธาทุกขา อิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจัง ยายังตัณหาโปนพวิกานันทิราคะสหคตาตตาตตาพินันทินี เสยยทิทังกามตัณหาภวตัณหาวิภาวตัณหา อิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโร โทอริยสัจจัง โยตัสสาเยวตัณหายะอเสสวิราคะนิโรโธจาโคป ตินิสสโคมุตติ อนาลโย อิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจัง อะยะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโคเสยยทิทัง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโว สัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาวกีวันจะเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุ เอวันติปริวันตังทวาสถาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนะสุวิสุทธังอโหสิ เนวตาวาหัง ภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพัมมะเก สัสสมณพัมมะนิยาปชายะสเทวมนุสสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ยะโตจะโขเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวันตัง ทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิ อัฏฐาหัง ภิกขเว สเทวเกโลเกสมาระเกสพัมมะเกสัสสมณพัมมะนิยาปชายะสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ญาณัญจะปนะเมทัสสนังอุทปาทิอากุปปาเมวิมุตติอายมันติมาชาตินัตถินานิ ปุ นัพพโวติ อิทัมมะโวจะภควาอัตต มนาปัจจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันตุงอิมัสสมิงจะปนะเวยากะระนัสสมิงพัญญ มาเนอายสมะโตโกณทัญญสะวิระชัง วีตมะลังธัมมจักขุงอุทปาทิยังกิจจิสมุทัยธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมันติปวัตติเตจะภควตาธัมมจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสียังอิสิปัตตเนมิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปวัตติยังสามเณนะวาธัมมเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาธัมมุนาวา เกนะจิวาโลกัสมินติ ภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงจาตุมมหาราธิกานังเทวานังสัทธังสุตวา ตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสีตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตุสีตานังเทวานังสัทธังสุตวา นิมมานรตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมมานรตีนังเทวานังสัทธังสุตวาปรนิมมิตวสวัตติเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปรนิมมิตวสวัตตินังเทวานังสัทธังสุตวา พรัมมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตาภาราณสียังอิสิปตเนมิคทายอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอัปปวัตติยังสัมมเนนะวาธัมมเนนะวา เทเวนะวามาเรนะวาพรัมมุนาวา เกนะจิวาโลกัสมินติ อิติหาเตนะคะเนนะเตนะมุหุเตนะยาวะธัมมโลกาสัทโทอัพคุคัตคัจฉิอายัญจะทะสัสสะหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปเวทิอัปปมาโนจะโอราโรโอภาโสโลเกปาตุระโหสิอติกัมเมวะทาเทวานังเทวานุภาวังอัทโขภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิภวะ วะตะโพโกนทัญโยอัญญาสิวะตะโพโกนทัญโยติ อิติหิหังอายัสสัมมะโตโกนทัญญัสสะอัญญาโกนทัญโยตะเววะนามังอโหสีติ เก้า พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สิบ ธัมมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติ สิบเอ็ด สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชรีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ สิบสอง สักตวา สักตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปสเมนตุเต สักตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปริราหูปัสสมนังธัมมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปสเมนตุเต สักตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยยังปาหุเนยยังสังฆเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพโรคาวูปสเมนตุเต สิบสาม พระคาถาชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวาหนังจตุสัจจาสพังระสังเยปิวิสุงนราสภา ตันหังกราทโยพุทธาอทวีสตินายกา สัพเพปติตาไมหังมัทเกเตมุนิสลาสีเสปฏิติโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆ ปะฏิฏฐิโต มัยหัง อุเร สัพพะคุณากะโร หะทะเย เม อนุรุทโธ สารีปุตโต จะ ทักขิเณ โกณฑัญโญ ปิฏฐิภาคัสมิง โมคคัลลาโน จะ วามะเก ทักขิเณ สะวะเน มัยหัง อาสุง อานันทราหุลา กัสสโป จะ มหานาโม อุภาสุง วามโสตะเก เกสโต ปิฏฐิภาคัสมิง สุริโยวะปะภังกะโร นิสินโน สิริสัมปันโน โสภิโต มุนิปุงคะโว กุมารกัสสโป เถโร มเหสี กิตวาทโก โส ไมหัง วัฒนินิจัง ปตินทาสีโกนากโร ปุณโณ อังคุลิมาโล จะ อุปาลีนะสีวลี เถราปจะอิเมชาตานาลาเตติลกามะมะ เสสาสีติมหาเถราวิชิตาคินสาวกา เอตาสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสา ชลันตาสีลเตเชนะอังคมังเคสุสัญชิตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตกัง ทัชหังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง คันธโมรปริตัญจะอานานาติยสุตกัง อากาเสชะทนังอาสิเสสาปการสัญชิตา ชินานาวรสังยุตตาสัปตปาการรังกตา วาตาปิตาทิสัญชาตาพาหิรัญชตุปัทวา อเสสวินายังยันตุอนันตชินเตชะสา วัสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัจฉเร ชินะปัจฉมรัชชัมหิวิหารันตังมหิตเร สถาปาเรนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวมันโตสุขุโตสุรโคชินานุภาเวนะชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาริโตจารามิชินปัจฉเรติ สิบสี่ บทสวดพาหุงมหากา พาหุงสัสสมะพินิมิตตสาวุทันตัง กรีเมขลังอุทิตโขลสเสนามาลัง ทานาทิธัมมวิธินาคิตวามุนินโท ตันเทชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกมะพิจุชิตาสัพพรันติง โครัมปนาระวะกมัททายะขัง ขันติสุทันตวิธินาคิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาราคิลิงคัชวรังอติมัตถภูตัง ทาวคิจกมะสนิวะสุทารุนันตัง เมตตัมพุเสกะวิธินาคิตวามุนินโท ตันเทชะสาภวตุเตชยมังคลานิ โอคิตตคัจขมติหัตถสุทารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตัง อิทธิพิสังหตมโนคิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตตวานะกัตถมุทารังอิวะขับ ขับพินิยา จินจายะสุทธวจนัง ชนกายมัชเช สันเตนะโสมวิธินาคิตวามุนินโท ตันเทชะสาภาวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายามติสัจจกวาทะเกตุง วาทาพิโรปิตมนังอธิอันทภูตัง ปัญญาปฏิปชริโตคิตวามุนินโท ตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันตปุยคังวิพุทังมหิติง ปุตเตนะเถระภเคนะธมาปยันโต อิทูปเทสะวิธินาคิตวามุนินโท ตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหาทิฏฐิภุชเคนะสุทัฏฐาหัตถัง พรัมมังวิสุทธิชุติมิติภกาพิธานัง ญาณาคเทนะวิธินาคิตวามุนินโท ตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธยมังคละอัฏฐคาถาโย วาจโนทินาทิเนสรเตมตันที หิตวานะเนกวิวิธานิจุปันทวานิ โมกขังสุขังอธิคาเมยะนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปรินังปุเรตวาปารมีสัพพะปโตสโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชายันโตโพธิยาโมเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเล อปราชิตปาลังเกสิเสปทวิโปคะเร อภิเสเกสัมภพุทธานังอัคคปโตปโมทติ สุนัขคันตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุติตัง สุขโนสุมุหุตตะโต จะสุริยังพมะ จาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปฏินิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานะละพันตัตเถปทักขิเนภาวตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาสุถีภวันตุเต ภาวันตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาสุถีภวันตุเตภาวันตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาสุถีภวันตุเต สิบห้า ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภาวันตุปูชิตา โสติงกโรนเตทะวิหารมันทะเร เทราจมัชชานวกาจภิกขโว สารามิกาทานะปตีอุปาสกา คาเมจเทสานิคะนิคะมาจะอิสรา สัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอาทโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปติญจเต สัพเพปิทุกขสะกรุนตุสังขยัง Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi pāṇino buddhasāsane. Sammā dhāraṃ pavecchanto kāle devo pavassatu, vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno pajaṃ rakkhantu sabbadā. สิบหก เทวตาอุยโยชนคาถา Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. สิบเจ็ด สุมังคลคาถา Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสวดสาธยาย บทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกแปด ตลอดจนวัตถุทั้งปวง ที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คือ อายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนากับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน